นี่มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับความสวยงามรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้เป็น Honda CRV สีขาวมุกนะฮะถ้าท่านอยากเห็นสีขาวมุกเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านดูนะครับนี่ครับสำหรับสีขาวมุกคันนี้นะครับถ้าออกแดดนะครับหรือว่าเจอแสงสีเหลืองอ่ะสีขาวมุกก็จะออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้เห็นไหมครับคันนี้นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic นะครับสำหรับคันนี้ภายนอกภายภายนอกทั้งหมดนะล้อแม็กกระจกไฟหน้าไฟท้ายนะครับใช้เวลาในการทำประมาณวันครึ่งถึงสองวัน แต่คันนี้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่งเมื่อวานช่วงสายๆวันนี้ก็เสร็จแล้วช่วงสายๆนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งระดับ เก้า เพชรนะครับความแข็งของน้ำยาเคลือบแก้วตัวนี้นะครับจะทำให้โมเลกุลของสีนะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลนะครับทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้ยากขึ้นและเรื่องของความเงาใสนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะถ้าออกแดดก็จะมีความเงาใสที่มากกว่านี้อีกนะครับคันนี้นะต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมกันตลอดเลยนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทำการเคลือบแก้วนี้ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ห้าครับมิกกี้ยินดีให้บริการวันนี้มิกกี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ